สวัสดีครับ FC ของปันปันกับช่องป่าเขาเราธรรมชาตินะครับ วันนี้พวกผมและทีมงานคันไม้ไผ่มาตกปลากันอีกแล้วครับนู่นครับ มากับพวกป้าๆนะครับ อีกสองคนอยู่ทางด้านนู้นสองสามคน นี่ปันปันก็มาอยู่ทางด้านนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ปลาได้ไปแล้วนะครับสองสามตัว ก็ถือเป็นโอกาสเปิดคลิปไปเลยนะครับ
นี่
นี่คือผลงานที่ได้ก่อนหน้านะครับ นี่ปลานิลนะครับ แล้วก็ปลาชะโด
ชะโดเด็กสองตัว
ไซส์มินิ ไซส์ห้าวๆนะครับ มันห้าวเลยก็เลยจัดซะครับ เพื่อลดประชากรซะหน่อย เดี๋ยวมารอชมกันครับ ว่ามันจะมาอีกไหมทั้งปลานิลและชะโด นี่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 จมจมจมลักแล้วลักแล้วอุ้ยปลาอะไรวะ
หมอตะกาบ
เรื่องเลย โห
โอ้
หุยหมอตะกรับใหญ่มาก
ไซส์เท่าปลานิลเลยอะเนาะ
เออ โหใหญ่จัด อุ๊ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว โหใหญ่จริงหมอตะกรับ
ใหญ่จริง
ฝ่ามือเลยอะ
โอ้โห
ถึงว่าเมื่อกี้นี่มันตอดแล้วมันไม่โดน นี่นี่จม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  อะไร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 อุ้ย
เฮ้ยชะโดเปล่าโอ้โห
น่าชะโดจริง ๆ ด้วย สู้น่าดูเลย
อืม
มุดเอาเลย มุดเอาเลย
อืม
ดีนะกินไม่ลึก
แรงเยอะน่าจะไซส์ก็ไม่ได้โตหรอก
โหเข้าหลายแบบจัด โอ้ที่กว้างเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจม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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหลุด
อุ้ย
อู้ เฮ้ยไอโดปะ
วิ่งเหมือนชะโดนะ
ฟองขึ้นเลย
เออ
ต้องเป็นไอโดตัวใหญ่
ชะโดมาแอบกินนะครับ แต่ดึงไม่ทัน ดึงทันแหละ แต่หลุดนะครับ เฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไง เลี้ยวแล้วเริ่มเลี้ยวเริ่มเลี้ยวแล้วเริ่มขยับแล้ว
ผู้หญิงก็ดูมี
โยกแล้วโยกแล้วโยกแล้ว อืออือ ปลานิลไซส์สวยๆครับ
เบี้ยวปลาต่อ
เฮ้ยปลาตายละ อุ้ย อุ้ยใส่ให้แม่นเอาให้แม่นเอาให้แม่นเอาให้แม่น สายสวย
ไปสองแล้วเหรอ
อืม ไม่ อ๋อ อู้ กินง่ายดีนะ กินง่ายดีนะครับ ไซส์ก็แบบ กำลังดีเลยอะ
ไซส์ก็ใช้ได้ ถ้าถามว่าเหงือแดงไม่กินหรอ มันก็ไม่กินเนาะ
อืมมันไม่เจอไม่เห็นมาเลย ใช่เปล่า เออ ตึบๆ แล้ว ตึบๆ แล้ว เอ้ย หุย หมดครับ ไซส์ใหญ่ เอา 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 ไอ้คัน เอา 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 โดนไหม โดนครับ โดน อุ้ย สู้ด้วย ชะโดแน่เลย นี่ ชะโดชอบเอาไปอย่างนี้แหละ
ชะโดมากวนนี่เอง
ชะโดมาพร้อมกับหมอตะกรับไซส์ใหญ่ๆ นะฮะ แล้วก็ เอา อ๋อ ชะโดติดแน่นแล้ว
ติดแน่นแล้ว
ปันปันเลยไม่สนใจ โอ้ มาพร้อมกันเลย
นึกว่าปลานิล
ดึงคันไปเลยดีนะครับ ที่ยังตามทันอ่ะ ไม่งั้นก็เรียบร้อย <laughs> ไปไกลเลย เอา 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 เอายังไง จมไหม จมไหม ไป อือ หูย หมอตะกรับไซส์ใหญ่มาก
คน
นึกว่าปลานิลนะ
ใช่ โห ไซส์นี้คิดว่าไข่น่าจะเต็มท้องอะ
เออ
โห ฝ่ามือปัน
หมอตะกรับไซส์ฝ่ามือจริงๆ นะ
หมอตะกรับเหรอเบ้ย ดูเกอะ ดูเกอะ ปลาตะกรับ หมอตะกรับเนาะ ฮะนี่ พี่แดงเอ้ย มันไม่ได้ปลาเลยนะ
เอา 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 ได้ไหม ได้ไหม มา เอ้ย
อู้ แม่ก็ได้
ทางด้านหลังก็ได้นะฮะ ปันปันก็ได้เหมือนกัน ได้แบบสะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็หันไปช่วงทีแรกมันไม่กินไง แต่แป๊บเดียวมันเอาไปเลย สะดุ้งเลยกว่าเอาคันไป
ถามปาลุยบอก เฮ้ย ต่อ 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 เฮ้ย ต่อเว้ย ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ โอ้ วิ่ง โอ้โห เหงือกแดง นานๆ จะเจอที
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เหงือกแดง นี่มันปลาชมพู
เออ ปลาชมพูเลยอะ ชมพูทั้งตัว
ชมพูเลย
น่าจะคนละสายพันธุ์เนาะ อันนี้พันธุ์ชมพู อะไรอะ อะไร โอ้ ชะโดนี่เอง กินลึกไหม กินลึกไหม
ได้อยู่ โด
ไซส์สวยอยู่นะครับ ชะโด
โด โดนี่เอง ดึงเบ็ดเราไปหลายรอบแล้ว
เออ ดึงซะคันโกงเลย
นี่คือผลงานของบ่ายนี้ค่ะทุกคน ได้ไม่เยอะแต่ก็ยังได้นะคะ ดูไซส์หมอตะกรับสิคะทุกคน ไซส์ใหญ่เท่าปลานิลเลยอะ ปันคิดว่าไข่น่าจะเต็มท้องเลยนะคะ ได้ทั้งชะโดแล้วก็ปลาหมอตะกรับนะคะ หลายพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบนะคะ ตัวเนี้ย นี่ก็เป็นปลานิล ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน